หลิงห่วงจริงหรือเล่น ก็ในกองก็ห่วงนะ ก็จริงหรือเล่นอ่ะ ก็ไม่ได้อยู่หน้ากล้องอ่ะ ทุกคนคือที่จะบอกว่าหลิงออมอ่ะ คือหน้ากล้องหรือหลังกล้องอ่ะ เหมือนเดิมเหมือนกัน
คำถามที่เหมือนจะเล่นๆ แต่กลับกลายเป็นจุดไฟให้คนดูอินขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว คือคำถามในไลฟ์ที่ถามว่า พี่หลิงหวงน้องออมจริงหรือแค่เล่น แล้วคนที่ตอบก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเนเน่ นักแสดงสาวที่ได้ร่วมงานกับหลิงออมในกองถ่าย ซึ่งถือว่าใกล้ชิดพอจะรู้ว่าอะไรจริงอะไรแสดง คำตอบของเนเน่ฟังเผินๆเหมือนจะพูดขำๆแต่พอพินิจดีๆ กลับให้ฟีลเหมือนหลุดความลับบางอย่าง ก็ในกองก็ห่วงนะ จริงหรือเล่นก็ไม่ได้อยู่หน้ากล้องอะ หลิงออมหน้ากล้อง หรือหลังกล้องเหมือนเดิมเลย หน้ากล้องเท่ากับหลังกล้อง คือเขาเป็นงั้นแหละถึงยกกล้องถ่าย ไม่ได้ยกกล้องถ่ายแล้วเขาถึงทำ ภาพเบื้องหลังคือเขาทำสิ่งนั้นกันตั้งแต่ต้น พูดตรงๆก็คือไม่มีใครต้องสั่ง ไม่มีใครต้องแสดงเพราะทั้งหมดที่เราเห็นเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
หน้ากล้องเท่ากับหลังกล้องคือเหมือนกันเลย คือเขาเป็นอย่างนั้นแล้วคือถึงจะยกกล้องมาถ่าย ไม่ได้ยกกล้องมาถ่ายแล้วคือเขาถึงจะมาทำแบบนั้นนะทุกคนเข้าใจ
มันคือความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเสริมไม่ต้องเล่นให้กล้อง พี่หลิงไม่ได้หวงน้องออมเพราะรู้ว่าคนดูชอบ แต่อาจจะหวงเพราะใจมันห้ามไม่ได้ ในขณะที่น้องออมเองก็ไม่ได้เล่นบทน่ารัก กับพี่หลิงเพราะมีคนตั้งใจให้เป็นแบบนั้น แต่มันคือธรรมชาติของเขาทั้งคู่ ที่พออยู่ใกล้กันก็กลายเป็นเวอร์ชั่น ที่เข้ากันได้อย่างประหลาด สิ่งที่เนเน่พูดไม่ได้ยืนยันชัดเจนแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ กลับกันมันเหมือนการเปิดช่องให้จินตนาการเดินหน้า และในโลกของความสัมพันธ์ ที่ดูเหมือนไม่ต้องพูดอะไรเลยเรากลับรู้สึกได้ทั้งหมด คำว่าหน้ากล้องเท่ากับหลังกล้อง จากปากคนที่อยู่ในกองจริงเห็นจริงและสัมผัสจริง ทำให้ความสัมพันธ์นี้ ชวนให้น่าลุ้นมากขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องประกาศไม่ต้องตั้งสถานะแค่เป็นแบบที่เป็น ก็อบอุ่นหัวใจไปทั้งไทม์ไลน์แล้ว
ทุกอย่างที่เป็นภาพเบื้องหลังหรือเป็นอะไรใดๆคือเขาทำสิ่งนั้นกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้น แล้วก็ค่อยยกกล้องขึ้นมาถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือค่อยลงเป็นเบื้องหลังมาฝากแบบแฟนๆทุกคนให้ได้เห็นแบบ moment ความน่ารักของแบบของไอ้สองแสบนี่แบบของเพื่อนสองคนของฉันคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ความสัมพันธ์ของหลิงออม ถ้าถามว่าต้องลุ้นไหม คำตอบคือต้องลุ้นและน่าลุ้นมาก เพราะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ ที่ใครคนใดคนหนึ่งออกมาพูดชัดๆ ไม่ใช่คำว่า รักที่เอ่ยออกมา แต่เป็นความรู้สึกที่สื่อกันตลอดเวลาที่อยู่ใกล้กัน ทั้งสายตาน้ำเสียงท่าทางการดูแลกันเล็กๆน้อยๆ ทุกอย่างดูเหมือน ธรรมชาติ จนคนรอบข้างสังเกตได้ มันคือความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ถูกนิยาม แต่กลับมีความหมายลึกซึ้งในทุกโมเมนต์ ไม่ได้เร่งรีบแต่ก็ค่อยๆก่อตัวแน่นขึ้นเรื่อยๆ แบบที่ไม่มีใครฝืนไม่มีใครบอกให้ทำ แต่เขาทำเพราะเขารู้สึก และที่น่าลุ้นที่สุดคือ เมื่อคนที่อยู่ใกล้อย่าง เนเน่ ยังพูดออกมาเองว่าหน้ากล้องเท่ากับหลังกล้อง แปลว่าทุกอย่างที่เราเห็นอาจไม่ได้เกิดเพราะการแสดง แต่อาจเป็นเพราะความจริงใจ ที่แสดงออกมาจากข้างในต่างหาก ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่แค่มีลุ้น แต่มันคือความสัมพันธ์ที่ แฟนๆ อยากให้เป็นจริงแบบไม่ต้องเขียนบท เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างหลิงออม มันไม่ได้ดูเหมือนคู่จิ้น แต่มันดูเหมือนคนที่รู้ใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย และนั่นแหละความสัมพันธ์แบบนี้แหละ ยิ่งลุ้นยิ่งละมุนหัวใจ
นั่นแหละ แต่จริง ๆ แล้วคือ ที่แน่แซวว่าเก้าอี้ในกล่องไม่ได้มีตัวเดียวนั่นคือเรื่องจริง และคือความที่แบบเวลาอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วรู้สึกเหมือนอยู่กันสองคนเลยอะไรเงี้ย ก็คือเรื่องจริง อืม